สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่องเลขขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายลุ้นรวย 17 มกราคม ที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลแคแถว จังหวัดนครปฐม มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ซึ่งจุดที่ไปกราบไหว้ขอพรนั้นก็คือ บนศาลาการประเรียนที่มีพระเงินพระทอง ตาทองงิ้วราย และมีอ่างน้ำมนต์ และตะข้องใส่ลูกไข่ตัวเลขวางอยู่ ซึ่งก็มีหลายคนได้โชครวยเป็นเศรษฐีกันมาแล้ว โดยมีน้ำตาเทียนลอยอยู่บนอ่างน้ำมนต์ซึ่งเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาของใครของมัน หรือแล้วแต่ตาของแต่ละคนจะมองเห็น และนำไปตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชค โดยนางสุขใจ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เดินทางมาขอพรกับตาทองงิ้วราย ได้เปิดเผยว่า วันนี้ตั้งใจเดินทางมาขอความเป็นสิริมงคล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และตั้งใจเดินทางมาขอพรกับตาทองงิ้วราย นอกเหนือจากการก้มมองเลขในอ่างน้ำมนต์แล้ว ซึ่งครั้งนี้มองเห็นเป็นเลข 378 หรือ 873 โดยได้ให้ลูกสาวล้วงไข่ในตะข้อง หยิบออกมาจำนวน 3 ลูก เป็นเลข 329 จากนั้นได้เข้าบีบนวดบอกตาทองว่าขอให้ถูกรางวัล เพื่อที่จะนำไปปลดหนี้ปลดสิน หรือหากถูกรางวัลใหญ่ จะซื้อทองคำมาถวาย ให้กับตาทองอย่างแน่นอน ซึ่งขณะเดียวกันบริเวณแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลภายในวัด ได้ขึ้นเป็นตัวเลข เพื่อให้เป็นทางเลือกให้กับนักเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 68 โดยจะออกในวันศุกร์เป็นเลขกำลังวันศุกร์ 365 เลขอ่างน้ำมนต์ 378 และ 11 อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ